ตำนานเล่าว่า ที่ใต้แอ่งน้ำลึกแห่งนั้น มีผีโป่งน้ำหรือผีค่างน้ำ วิญญาณของนักล่าผู้สิ้นชีวิต เพราะล่วงเกินเจ้าสายน้ำ ตำนานผีโป่งน้ำหรือผีค่างน้ำ ในค่ำคืนที่น้ำในลำธารนิ่งสนิทจนไร้คลื่น แสงจันทร์สะท้อนบนผืนน้ำเผยให้เห็นเงาบางสิ่งที่ไม่ใช่คน ตำนานเล่าว่า ที่ใต้แอ่งน้ำลึกแห่งนั้น มีผีโป่งน้ำหรือผีค่างน้ำ วิญญาณของนักล่าผู้สิ้นชีวิต เพราะล่วงเกินเจ้าสายน้ำ ร่างของมันเปื่อยยุ่ย แต่ยังคงเคลื่อนไหว ผิวหนังเย็นเฉียบราวกับสายน้ำยามราตรี ทุกคืนเดือนดับ มันจะขึ้นมาจากใต้น้ำพร้อมเสียงคลื่นสั่นสะเทือน หากใครก้าวลงน้ำในยามนั้น จะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาว่า อย่ารบกวนน้ำของข้า ก่อนที่เงาดำจะโอบรัด แล้วดึงร่างลงไปสู่ห้วงลึกที่ไม่มีวันได้กลับขึ้นมาอีกเลย
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง 100 ถึง 300 รับโบนัสเพิ่มทันที 50% เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ 10 เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ @789steps.